สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ วันนี้นายแคร์จะมาสอนวิธีการประกอบกล้องโดมนะครับผม รุ่น c สาม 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 H D M สอง A ครับ อุปกรณ์ง่ายๆที่ต้องมีนะครับผมคือตัวกล้องแล้วก็ตัวไขควงตัวเล็กนะครับ เพื่อที่จะไว้ไขพวกน็อตอะไรพวกนี้นะครับ หรือตัวใหญ่ก็ได้ ขั้นตอนแรกเลยครับผมเราเตรียมอุปกรณ์เลยครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บจะเจอเป็นน็อตยึดนะครับ ตัวนี้น็อตยึดขึ้นฝ้าขึ้นกล่องแล้วแต่ต้องการเลยครับ ต่อไปครับเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกล้องความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ เป็นทรงกล้องโดมครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย รูปทรงโอเคเลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ในตัวแอปก็อยู่ในนี้หมดเลย ลูกค้าสามารถเช็คดูได้เลยครับ อ่า นี่ครับมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว รูปทรงสวยโอเคใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดฝากันนะครับ ขั้นตอนนี้ที่เราเปิดฝาเพราะว่าเราจะเอาตัวน็อตนะครับผมเข้าไปใส่ข้างล่างตัวยึดน็อตตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับเราจะมีไขควงก่อนตัวนี้ตัวหนึ่งไม่ว่าจะใหญ่เล็กครับ ตัวนี้เราจะใส่น็อตแล้วก็ยึดกับฝ้าหรือยึดกับกล่องตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ ต่อไปเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอินฟราเรดของตัวกล้องครับ อย่างเช่นเอาไว้ตรวจจับว่าตรงนี้มีแสงสว่างไหมหรือว่าถ้ากลางคืนแล้วภาพก็จะเปลี่ยนเป็นขาวดำครับ เดี๋ยวเรามาจัดทรงให้เรียบร้อยเลยครับแล้วทำการใส่ฝาให้เรียบร้อยกลับสู่ทรงเดิมเลยครับ แล้วก็เราจะทำการหมุนปิดนิดหน่อยครับ เพื่อที่ว่าจะให้เราสามารถขยับตัวกล้องได้อยู่ แต่ว่าจะไม่ให้มันแน่นเกินไปนะครับ ถ้าแน่นเกินไปจะหมุนไม่ค่อยออกครับ จะแงะไม่ออก ตอนนี้ครับก็จะมาจัดทรงตามที่ต้องการเลย ตอนนี้เราก็ล็อกให้มันแน่นนะครับ เพราะว่าเราทำการอยู่บนฝ้าเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขยับมุมไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราทำการล็อกไว้แล้ว ตอนนี้ก็จับขึ้นฝ้าเรียบร้อยครับผม ก็วันนี้ก็นายแคร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ